โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องทิวคิงครับ เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษทีครับ อยู่กับช่องสตอรี่ชีวิตผมครับ ทิวคิงมันคือช่องเก่านะครับ ที่ถูกปิดไปแล้วนะครับ YouTube แบนไปแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ก่อนเลยใครไม่ชอบก็กดออกไปนะครับ คือคลิปนี้มันก็ไม่ได้มีสาระอะไรขนาดนั้นหรอก แต่คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคนบางคนได้สำหรับคนที่ชอบเหมือนกับผมเนาะนะครับ ก็คือจะมาอธิบายนิดๆหน่อยๆอะไรก็ อธิบายนิดๆหน่อยๆสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่คนก็รู้หมดแหละแต่ผมขอมาพูดเล่นๆนิดๆหน่อยๆแก้เหงานะครับ ก็อย่าเพิ่งถือกันเลยนะถ้าใครเข้ามาดูแล้วที่อยากจะเอาความรู้จริงๆนะครับมันก็อาจจะไม่มีความรู้สามารถกดออกไปได้เลยนะครับตอนนี้แต่ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมก็จะขอบคุณครับ อันนี้แถวนี้ตรงนี้ผมอธิบายก่อน แถวนี้นะครับเป็น ห้องเก็บของของพ่อผมนะครับ เป็นที่เก็บของของพ่อผมแต่ว่าอันเก่านะครับคือเก่าแล้วคือแบบ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับตรงนี้เคยเป็นใช้คำนี้ดีกว่าเคยเป็นนะครับเคยเป็นที่เก็บ ของของพ่อผมนะครับก็จะเป็นพวก ทุกอย่างนะครับเป็นพวก อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไม้อุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ซ่อมรถ อะไหล่ต่างๆนะครับทุกอย่างจะอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับเห็นไหม ไอ้ที่วัดน้ำนะครับที่วัดน้ำมันก็มีรูปในหลวงด้วยนะครับ แล้วก็องค์อะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เป็นพวกอันนี้นี่เครื่องสูบน้ำนะครับนี่ เครื่องสูบน้ำเล็กจิ๋วนะครับ ไม่รู้ใช้ได้อยู่หรือเปล่าครับหรือไหม้ไปแล้วผมก็ไม่แน่ใจครับต้องเอาไปลองนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เบ็ดด้วยเห็นไหม มีที่เนี่ยมีสากกระเบือยันเรือรบนะครับแต่ว่าขนออกไปหมดแล้วส่วนใหญ่ที่เหลือที่นี่ก็เป็นของที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วก็มีเครื่องดัดผมด้วยไหมเครื่องเสริมสวยก็มีนะครับนี่อันนี้เป็นของย่าหรือของแม่ผมนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เกี่ยวกับพวกนี้ที่มาดูนะครับแต่จะมาอธิบายให้ฟังว่าที่สถานที่แห่งนี้คือมันไม่ได้ใช้แล้วนะครับเห็นไหมหลังคามันรั่วมันโหวงเหวงแล้วนะครับก็คืออีกไม่นานเดี๋ยวก็จะรื้อออกแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างที่ อีกไม่นานเนี้ยเราก็มาใช้สถานที่นี้ให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือพ่อแนะนำมาว่าให้ผมมาปลูก ต้นไม้ของผมในนี้นะครับเพราะว่าในนี้มันก็ยังมีหลังคาเป็นบางส่วนแล้วก็ยังเป็นโครงสร้างนะครับ ยังเป็นโครงสร้างพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่ปลูกพวก ต้นไม้ที่มันเลื้อยได้นะครับอย่างเช่นต้นถั่วนะครับเห็นไหมอันนี้ผมเอาต้นถั่วมาปลูกนะครับนี่มีต้นถั่ว เอามาปลูกก็เวลาน้องโตน้องก็จะเลื้อยตามนี้ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงโอ้ยเหี้ยเอ้ยตายแล้ว อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ เกือบตายเลย ต้นหนึ่งนะครับ เป็น แตงโมนะครับแตงโมที่ผมใช้อันนี้คุมนะครับที่ผมใช้อันนี้คุมเพราะว่าแป๊บนึงนะมันไม่สะดวกนะ แป๊บนึงนะครับผมขอทำก่อน นี่ที่ผมใช้ฝาตะกร้าตะกร้ากระจาดอันนี้มาคุมไว้นะครับ โอ้จะตายให้ได้ เดี๋ยวอันนี้เก็บ เดี๋ยวนี้ไป ออกอันนี้มาคุมแทนที่ผมเอาคุมไว้อย่างนี้เพื่ออะไรนะครับเพื่อ ช่วยได้หลายอย่างมากนะครับ ตะกร้าเนี่ย ช่วย อันนี้แสงแดดนะครับ ช่วยทำให้แสงแดดส่องมาน้อยลงนะครับ จาก 100% เห็นไหมก็จะมีเงาเป็นเงาๆนะครับก็ลดน้อยลงอาจจาก 100% ก็อาจจะเหลือ 80-70% อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มี2ต้นเห็นไหม ข้าวโพดเอ้ยไม่ใช่ข้าวโพด ไอแตงโมนะครับขอโทษทีแตงโมนะครับ ก็มาปลูกทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วอยู่ตรงนี้ก็คือน้องยังไม่เหี่ยวเลยครับ แต่ถ้าเอาไปปลูกไว้โล่งๆนะครับ ที่ผมเคยเอาไปปลูกที่ผมทำแปลงของผมเอาไว้แล้วนะครับ ที่ผมเคยทำแปลงเอาไว้หรือว่าปลูกในกระถางนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดนะครับ ส่วนใหญ่ตายนะครับแต่อันนี้เพิ่งมาปลูกได้แค่วันเดียวนะครับ ยังการันตีไม่ได้ว่าจะรอด หรือจะไม่รอดนะครับ หรือจะดีหรือไม่ดีนะครับมันยังการันตีไม่ได้เนาะ แต่แค่เอามาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับว่า ใช้สถานที่รกร้างทิ้งร้างให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู โอเคครับ แล้วก็อีกตรงนี้อีกสถานที่หนึ่งครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะ รกหน่อยเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็คือเคยเป็น สวนไม่ใช่สวนเป็นที่ปลูกผักเก่าของผมนะครับ ที่ไม่ได้ปลูกผัก ผมเพิ่งมาเคยปลูกผัก ผมเคยปลูกเป็นพวกกระบองเพชรนะครับ พวกกระบองเพชรไม้ด่างหลายๆอย่างนะครับ ผมจะมาปลูกแถวๆนี้นะครับนี่เห็นไหมรอยปลูกก็ยังเหลือนะครับอันนี้เป็นต้นอะไรไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกกระบองเพชรมีเห็นไหมพวกกระบองเพชรนี่กระบองเพชรนะครับ แต่ ชื่อย่อยออกไปอีกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะครับนี่รวยไม่เลิกเห็นไหม มีเต็มเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ผมส่วนใหญ่ไม่ขายแล้วครับ ตอนนี้ คือใครอยากได้มาเอาไปเลยครับ แต่ผมไม่ขุดให้นะ ให้มาขุดกันเอาไปเลยนะครับ ให้ฟรีๆนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะเลยครับเห็นไหมที่ปลูกไว้นู่นเต็มเลยนะครับ มีกระดูกมังกรขาวด้วย มี อะไรมั่งครับไม่รู้ว่ามันเยอะไปหมดเลยครับเห็นไหมก็เป็นสวนที่นั่งชิวๆเก่าของผมนะครับ แต่ตอนนี้มันรกไปหมดแล้วเห็นไหม ต้นไม้ขึ้นรกไปหมดเลยนะครับ นี่ดู มันรกร้างมากครับ รอบๆตัวมีแต่ป่านะครับ แต่ก่อนแถวนี้เคยเป็นวางต้นไม้เต็มไปหมดเลยครับ ตรงก็เคยวางต้นไม้เหมือนกันครับ แต่พังไปแล้วเห็นไหมชั้นพังไปแล้ว แล้วก็นี่ตรงนี้นะครับ ผมก็เลย อยู่ข้างๆกันนี่แหละแถวๆติดๆกันเนี่ย ผมก็เลยเอามาปลูกอันนี้แทนนะครับ มาปลูกต้นข้าวโพดนะครับ มาปลูกต้นข้าวโพดว่าตรงนี้เวลาตอนเช้านะครับ ร่มไม้ตรงนี้มันจะบังพอดี อันนี้ผม แหงนขึ้นข้างบนเลยนะครับ ร่มไม้จะบังนะครับเห็นไหม ร่มไม้จะบังนะครับ เวลาแดดร้อนๆร่มไม้จะบังพอดีครับเห็นไหมพอดีเลยนะครับมันจะพอดีครับช่วงเที่ยงๆ อันนี้ก็จะบังต้นไม้บังพอดี เราก็แดดน้องก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ น้องก็จะไม่ค่อยร้อน เห็นไหมที่เอาไม้มาจิ้มๆไว้นะครับเห็นไหมจิ้มๆเอาไว้ ทำไมเราถึงเอาไม้มาจิ้มนะครับเผื่อใครสงสัยเผื่อใครไม่รู้นะครับ ตามบ้านนอกของเรานะครับบ้านนอกเราที่เอาไม้มาจิ้มๆไว้อย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อเตือนคนนะครับ เตือนคนว่าอย่ามาสะดุดนะอะไรนะอย่ามาสะดุดนะอะไรเงี้ยแล้วก็กันพวก หมูหมากาไก่นะครับมาเขี่ยนะครับ ถ้าเป็นไม้แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อยดีๆหน่อยก็จะกันได้นะครับ แต่ถ้าไม้ไม่ค่อยแข็งแรงอย่างผมเนี่ยผมเอามาจิ้มๆไว้เนี่ยมันไม่แข็งแรงหรอกครับแค่เอาไว้เตือนคนเฉยๆแต่ถ้าจะให้ กันไก่เขี่ยกันหมาเขี่ยหมาคุ้ยอะไรเงี้ยต้องเอาไม้แข็งๆหน่อยนะครับตอกไปเลยหรือใช้ก้อนหินก็ได้นะครับหรือใช้ตะกร้าแบบเมื่อกี้ของผมก็ได้นะครับครอบไว้มันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่พอน้องเริ่มโตก็เอาตะกร้าออกนะครับแต่อย่างไม้พวกเนี้ยถ้าเราตอกไว้แน่นๆเลยไม่ต้องเอาออกครับปล่อยให้น้องโตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งเวลาน้อง โตสูงๆครับต้นสูงๆใช่ไหมอย่างน้องโตต้นสูงๆอย่างนี้สมมตินะครับสมมติถ้าสูงขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วต้นน้องโดนลมพัดไปลมพัดมาเงี้ยเราก็สามารถ มัดน้องนะครับดามน้องไว้กับต้นไม้ได้ไว้กับตอไม้ได้นะครับเพื่อให้น้องแบบว่าไม่หักนะครับให้น้องไม่หัก นี่อย่างนี้เห็นไหมนี่ใบน้องหักนะครับนี่ใบน้องหัก ถ้าน้องโตกว่านี้เราก็สามารถดามน้องได้นะครับแต่นี่ก็ไม่เป็นไรครับ ใบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใบใหม่ก็ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวน้องก็แข็งแรงของน้องเองนะครับ ข้าวโพดไม่ค่อยน่าห่วงนะครับเรื่องต้นหัก ที่น่าห่วงก็จะเป็นพวกต้นถั่วนะครับพวกต้นถั่วต้นผักอะไรเงี้ยนะครับที่ยังเป็นต้นอ่อนๆอยู่เห็นไหมนี่แมว มันก็กันไม่ได้ 100% นะครับเห็นไหมมันก็มาถูไม้จะพังแล้วเห็นไหม ผมแค่เอามากันคนเฉยๆนะครับกันคน กันคนเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ โอเคครับมาถึงแล้วแล้วก็อันนี้คืออีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือมันเป็นข้างหลังในครัวนะครับข้างๆในครัวไม่ใช่ข้างหลังนี่เป็นข้างๆในครัวอันนี้คือในครัวผมนะครับนี่ที่ถ่ายอยู่คือในครัวผม และตรงนี้เป็นห้องพ่อนะครับตรงนี้เป็นห้องพ่อเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นระหว่างเหมือนเป็นตรงมุมพอดีนะครับมุมพอดี อันนี้ที่ผมเป็นถมๆเอาไว้ครับผมขอวางแก้วก่อนผมเอาน้ำมากินด้วยนะครับ อันนี้ที่ผมถมๆเอาไว้นี่ที่ผมขุดเอาไว้คือผมทำแปลงผักนะครับ ผมปลูกเป็นพริกนะครับเป็นเบี้ยพริกผมปลูกมาแล้วเป็นเบี้ยนะครับและผมก็ใช้เป็น พวกหญ้านะครับที่เรา ดายทิ้งนะครับที่เราแบบว่า ถางป่าตรงนี้ครับตอนแรกมันรกแล้วก็ถางป่าพวกหญ้าอย่างเงี้ยพวกหญ้าพวกเศษหญ้าอะไรเงี้ยพอเราถางปุ๊บมันก็เป็นเศษหญ้าใช่ไหมครับเราก็เอาเศษหญ้าพวกนั้นมาคุมนะครับมาคุมเบี้ยพริกไว้เพื่อไม่ให้แสงมันลงมาเต็มๆนะครับ เพื่อไม่ให้แสงมัน โดนเบี้ยพริกเราเต็มๆร้อยแบบ 100% นะครับถ้ามันโดนแบบ 100% เบี้ยพริกเราอาจเฉาตายเหี่ยวตายได้นะครับเพราะมันร้อนเกินนะครับ และผมก็ เอามาคุมไว้มันก็ตอนนี้ก็น้องก็ยัง น่าจะยังรอดอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวผมแหวกให้ดู นี่นะครับเห็นไหมนี่ยังเขียวๆอยู่นะครับนี่ ยังรอดอยู่นะครับยังปลอดภัยอยู่ มีหลายเบี้ยอยู่ครับนี่ตรงนี้อันหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับครอบไว้นะครับ ตรงนี้อีก นี่นะครับนี่ ก็ยังรอดอยู่นะครับ จะตายเพราะ พวกนี้มันถมเกินไป แต่อย่าทับน้องมากนะครับ อาจทำให้น้องหักหรือตายได้นะครับ เพราะว่าน้องไม่มีพื้นที่นะครับ ที่จะ โผล่ขึ้นมานะครับ อย่าไปทับมากนะครับ เอาแค่พอบางๆนะครับ นี่เห็นไหมอย่างพวกเศษแห้งๆเงี้ยได้หมดเลยนะครับนี่ นะครับเนี่ยจับให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับนี่เอาโรยๆไปนะครับ กันไว้นะครับนี่เห็นไหม ทับได้หมดเลยครับ แล้วผมก็ใช้ปุ๋ยจากมูล เขาเรียกอะไรนึกไม่ออก มูลหนู มูลหนูนะครับ ที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะเป็นหนูนะครับ ผมก็ลองมาประยุกต์ใช้แต่ก็ยังไม่กล้าการันตีนะครับว่ามูลหนูมันจะดีไหมแต่เท่าที่ผมหาได้ก็คือมูลหนูนะครับ แต่มีแมวด้วยนะครับ ก็ยังไม่กล้าใช้มูลแมวนะครับ เพราะแมวมันกลิ่นมันแรงมากนะครับกลิ่นมูลแมวนะครับขี้แมวนั่นแหละคือมันแรงมากนะครับ แต่ขี้หนูนี่คือไม่ค่อยจะมีกลิ่นนะครับ ตั้งแต่ผมเลี้ยงมาน้องไม่ค่อยจะมีกลิ่นนะครับกลิ่นมีแหละแต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นแรงนะครับกลิ่นมันเป็นที่แบบเราพอทนดมได้นะครับ พอเราดมพอทนดมได้แต่แมวนี่แรงมากถึงแห้งแล้วก็ยังเหม็นอยู่นะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้อีกหน่อยนึงครับเราแวะตรงนี้หน่อยครับนี่ก็เป็นต้นมะกอกครับผมเอามาปลูกนะครับ มาปลูกแล้วก็ตรงนี้ที่ผมเคยถ่ายคลิปเก่าๆนะครับ อันนี้เป็น ผมปลูกไอ้อันนี้นะครับนี่ ถั่วนะครับนี่ ผมปลูกถั่วมีถั่วมีกระเจี๊ยบเขียวด้วยนะครับ อันไหนไม่รู้ต้นกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยผมไม่แน่ใจ นี่เปล่าก็ไม่รู้นี่ ผมก็มาปลูกผมไม่รู้ว่ามัน ยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็ปลูกไปมั่วๆครับ นี่ครับถั่วมีถั่วเสือถั่วฝักยาวม่วงถั่วอะไรนักหนาผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีพวกผัก ที่ผมปลูกไว้มั่วๆทิ้งๆไว้ส่งๆมันก็มีอยู่นะครับ หรือตายหมดแล้ว เหมือนจะโดนกินไปหมดแล้วผมเพิ่งเอามาปลูกไว้ นี่ เหี่ยวๆนี่ครับนี่ แล้วก็มีน้องไก่มาเวลานั้นเราก็ เอามูลไก่มาก็ได้เหมือนกันนะครับมูลไก่แต่ผมก็ยังไม่ค่อยมีมูลไก่เยอะนะครับผมก็จะใช้เป็นมูลหนูนะครับ ที่จะเยอะๆที่สุดนะครับก็จะใช้มาโรยๆเอานะครับ นะมีดอกไม้ขึ้นด้วย มีดอกไม้ด้วยเห็นไหมเพราะว่าบ้านผมนี่ เวลาผึ้งมาอยู่บ้านผมเนี่ยอยู่ในสวนมะนาวสวนขำเทศนะครับก็จะไม่เคยไปยุ่งกับน้องนะครับก็ปล่อยน้องอยู่นะครับ ผึ้งบ้านผมก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ใครมาก็จะกลัวนะครับกลัวผึ้งต่อยนะครับแต่ผึ้งบ้านผมไม่ค่อยต่อยนะ น้อยนะครับที่จะต่อยถ้าใครไม่ไปทำอะไรเขาก่อนจริงๆนะครับ ก็จะเลี้ยงไว้แล้วก็ปลูกดอกไม้เอาไว้ให้เขาตอมเหมือนกันนะ แล้วก็นี่นะครับนี่เห็นไหมมะกอกอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นบ่อเต่าเก่าเหมือนกันครับนี่บ่อเต่าเก่าเราก็สามารถเอาน้ำที่ฝนตกอันนี้คือน้ำที่ฝนตกนะครับแล้วก็ขังนะครับในบ่อเต่าเก่านะครับเราก็ หาอะไรตักนะครับยิ่งเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับนี่เพราะว่าใบไม้ใบมะนาวใบพวก ใบต่างๆนะครับใบผักหวานใบ น้อยหน่านะครับ มันก็ปลิวลงปลิวลง มันก็มาหมักหมมอยู่ในนี้นะครับ หมักหมมอยู่ในนี้ เป็นน้ำดำๆเหลืองๆนี่ แต่อย่างนี้นี่ดีนะครับ เอาไปรดน้ำต้นไม้นี่ดีมากเลยนะครับนี่ แล้วก็มารดได้นะครับ ไปตักมาใกล้ๆด้วยเห็นไหมใกล้ๆด้วยมารดใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีตรงไหนอีกมะกอ ขอเดินดูอีกสักหน่อยนะครับแป๊บนึง ผมจะหาดูมะกอนะครับ อันนี้เป็นต้น อะไรนะผมลืมชื่อ เดี๋ยวหักนี่ออก ชะไม่ใช่ชะอม ผมลืมชื่อนะครับ ผมลืมขอโทษที ใครรู้ดอกแคครับดอกแคผมจำชื่อละดอกแคครับต้นดอกแคนี่ขึ้นเองนะครับเพราะต้นแม่เขาเคยอยู่แถวไหนวะ แถวนี้แหละครับต้นแม่เขาเคยอยู่แถวนี้แหละไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับแล้วต้นแม่เขาตายครับเลยเหลือต้นลูกเบี้ยขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่มะกอนะครับนี่มะกอ ตัวนี้ค่อนข้างจะห่างน้ำนะครับแต่ว่าไม่ห่างตรงแต่ว่ารอดเพราะว่าเรา เห็นไหมมีท่อใช่ไหมเห็นท่อไหมครับท่อมานี่เลยนะครับนี่เห็นไหมท่อ มันเป็นท่อที่เราอาบน้ำนะครับที่เราอาบน้ำ แล้ว น้ำจากที่เราอาบก็ไหลมานี่นะครับนี่ไหลมาตรงนี้ก็มาลดตรงนี้เราไม่ต้องมาเสียเวลาลดเลยครับ เราแค่เดินยกน้ำลดแค่ไม่กี่ต้นนะครับแต่ต้นนี้เราปล่อยทิ้งเลยเราไม่ต้องสนใจเลยครับเดี๋ยวน้องได้น้ำจากห้องน้ำเองใครเข้าไปอาบน้ำ ได้ลดทุกวันแน่นอนได้ลดทุกวันแน่นอนต้นนี้นะครับ ลดแบบเราไม่ได้ตั้งใจจะลดนะครับคือเราอาบน้ำนั่นแหละ แล้ว มันจะน่าขี้เดียดไหมน่าขยะแขยงไหมใช้น้ำอาบคนอะไรเงี้ยมาลด สำหรับผมบ้านผมเองผมปลูกเองกินเองนะครับมันไม่น่าขี้เดียดผมไม่ได้ปลูกขายนะครับไม่ได้ปลูกขายมันไม่น่าขี้เดียด เพราะว่ากินเองนะครับกินเองแต่ถ้า ต้องจำเป็นต้องปลูกขายปลูกให้คนอื่นจริงๆก็เราก็ต้องเอาต้นนู้นเนาะต้นอื่นเนาะให้เขาแต่มันน่าขี้เดียดไหมมันก็ไม่น่าขี้เดียดหรอกเอาตามความจริงนะครับแต่ว่าใครเห็นใครมาดูเงี้ยก็อย่างว่าแหละบ้านมันเป็นห้องน้ำเราอะคำว่าห้องน้ำนะเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับมันสิ่งที่มันไม่ค่อยดีนะฟังแล้วมันดูไม่ค่อยดีอันนี้ต้นกะเพรานะแห้งๆเห็นไหม แถวบ้านผมคือตรงบ้านผมนี่มันแล้งมากนะครับมันแล้งมาก มันแล้งเป็นหินนะขาวๆนี่เป็นหินนะครับ มันหิน มันไม่ได้เป็นพื้นดินนะครับ มันค่อนข้างดูจะแล้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปไม่มีอะไรมากครับก็มาแค่มาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเราใช้พื้นที่เก่าๆนะครับมาสามารถ ประยุกต์ใช้นะครับประยุกต์ พื้นที่เก่าๆต่างๆนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับดีกว่ารื้อทิ้งไปเฉยๆนะครับหรือว่าดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เราก็สามารถมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ มันมีประโยชน์เนาะมันมีประโยชน์ของทุกอย่างมีประโยชน์แม้แต่กระตะกร้าเก่าๆนะครับถ้าเราจะทิ้งหรือจะโยนทิ้งไว้อย่างนั้นหรือจะไปเตะให้มันแตกนะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ เราก็เอามาครอบ กัน ปลูกต้นไม้ได้มาครอบปลูกต้นไม้ได้หรือจะไปทำเป็นกระถางปลูกก็ได้นะครับแล้วแต่เราความคิดเรานะครับหรือจะเอาไปขายของเก่าทิ้งก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับมันแล้วแต่ความคิดเราเนาะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ผมมาแค่นี้มีแค่นี้แหละครับ แค่มาระบายนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวพาดูตรงนี้อีกหน่อยครับ ถ่ายเป็นหลักฐานในคลิปแต่ละคลิปไว้หน่อยนี่ครับ ใครสนใจทักมาได้ครับปอกระสาด่างครับ มันด่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่ามันด่างนะครับ คิดว่าน้องด่างครับ มีต้นเดียวนะครับ มีต้นเดียวนะครับ นี่ เป็นต้นเดียวกันนะครับนี่ที่เห็นนี่ต้นเดียวกันนะครับ เป็นต้นเดียวกัน ออกมาจากตอเดียวกันนะครับ นี่ครับโอ้สวยมากอุ้ยแมวเหี้ยตกใจหมด นี่ครับ เป็นต้นเดียวกัน ใครสนใจติดต่อได้ครับปอกระสาด่าง ใบนี้ไม่ออกครับใบนี้ไม่ออก ออกช่วงใบตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะอะไรผมไม่แน่ใจไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมน้องถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ มันมาตามแล้วครับ ไป